พื้นเมือง น้ำเนิ้มลุงก็มีการวางแผนบบบูรณาการ
อ๋อมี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 ไอ้นี่ของไก่ดำภูพาน ทีนี้คอกโน้นมันมีไก่ดำมองโกเลียกับไก่พื้นเมือง แล้วติดดวกไม้
อืม ติดต่อมาให้อันนี้ไก่พันธุ์เบตงเบตงนี้ประมาณกี่ตัวได้ครับลุง
เบตงเบตง ก็เจ็ดสิบกว่าตัวเนี่ย
เจ็ดสิบกว่าตัว
ไอ้นิคมก็สองร้อย
อืม
ผมก็เพาะไก่ขาย ผมก็ไก่พื้นเมือง ก็แปดตัวแล้วก็แม่เบตงก็มี ก็พยายาม คัดออกมากแล้วเพราะว่ามันมันปลดระวางแล้วคอกนู้นก็เจ็ดสิบกว่าตัว
อืม เจ็ดสิบกว่าตัว
แล้วรวมกับไก่
ตัวเรือ
นกไก่ไก่ป่า
ไก่ป่าอ๋อ
ไก่ป่า มีถังเก็บอยู่ตลอดเวลาไม่มีน้ำก็แฟนก็ตักใส่ตักใส่ไม่มีอะไรมันกินหมดก็ตักใส่ตักใส่
อืม
นู่นเดินเดินไม่ใต้นู่นเดินไปทางอ้อมอ้อมไปทางนู้น แล้วไปดูต้นต้นกระเพาะนู่นนู่นนู่น มันสูงเต็มอยู่
อะไรสิ
เดี๋ยวนี้สิลูก ลูกแอบอยู่ไร บอบรี่
มันพลาดอยู่บนบาบารี่
คลิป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 
ลุงก็ได้เทศบาลก็อำนวยความสะดวกให้ลุงนะแต่ลุงไม่ได้ทำ เกษตรกรแบบเพาะปลูกกันแล้วต้องใช้น้ำเยอะเพียงแต่พวกเป็ดไก่กินพวกนี้ใช้ไม่มากหรอก เดือนหนึ่งประมาณสัก หกพันเดี๋ยวเดี๋ยว หกพันหกพันเจ็ดพันลิตรอะ
อืมการใช้น้ำในแต่ละทีเรา
นั่นแหละไม่ไม่เดี๋ยวละ
เราขอ ขอทุกวันไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ลุงมีถังเก็บอยู่ พันห้าร้อยลิตรมีอยู่สี่ถังแล้วก็ ทางโน้นก็พันลิตร พันลิตรแล้วก็ของน่ารู้ ทั้งหมดก็ราวๆเจ็ดพันลิตรแต่เนาะ เจ็ดพันลิตรก็เดือนหนึ่งสองครั้งก็พอแล้ว
อืม
เรื่องของน้ำก็ก็บอกแล้วบอกเทศบาลก็อำนวยความสะดวกไปถึงขอปั๊บก็ก็ ส่งมาให้ทันทีเลย
อืม
พอเงินทองตอนนี้ก็ไม่ต้องจ่าย
อืมก็
ไม่ได้
ไม่ต้องจ่ายนะก็ได้ทันทีแล้วส่วนของเราจะมีการต่อยอดหรือว่าทำฟาร์มต่อไปยังไงบ้างถ้าเกิดมีคนลงทุนให้
ก็ ถ้าว่าถ้ามีเงินทุนมาลุงก็ต่อยอดไปทำขยายฟาร์มไปเรื่อยๆมีฟาร์มก็มีไก่ภูพานมั่งไก่มองโกเลียมั่งไก่เบตงมั่งไก่พวกผสมเป็ดบาบารี่มั่งเป็ดไข่มั่งพวกนี้เลย พอเลี้ยงอยู่ตอนนี้ก็มี ก็เท่าที่เห็นนั่นนะ แบบสบายสบายไม่ต้องไปเดือดร้อนไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครมาใช้มาจ่าย
มองว่า
ขออย่างเดียวทำให้จริง นะการทำเกษตรให้เป็นให้จริง นะแต่ต้องเป็นนะไม่ใช่จริงและไม่เป็นคือทำเกษตรทุกอย่างต้องให้เป็น นะต้องรับงาน แล้วก็ต้องเข้าใจ พอเข้าใจปั๊บก็อยู่รอดอ่ะ
ก็ไม่
ลุงเคยปลูกผลไม้ ไอ้แบบทับทิมตันนี่ปีลุงเก็บได้แสนสองแสนสาม เฉพาะผลไม้แต่แบบนั้นแบบปากกลางทำแบบปากกลาง
อืม
แต่ช่วงนี้ไม่ลุงเพิ่งขยายตรงนี้ ลุงจับเกษตรอย่างเดียวตอนนี้เกษตรพวกเลี้ยงสัตว์
ก็ใช้น้ำน้อยด้วยแล้วด้วยคือไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวด้วย
ใช้น้ำได้ด้วยนั่น อืม
โอเค